แรงงานต่างด้าวถูกยกเลิกกะทันหันต้องทำยังไงคะ
อยู่ๆก็เลิกจ้างเราอ่ะจริงๆแล้วมันมีกฎหมายคุ้มครองอยู่แล้วกฎหมายแรงงานเนี่ยต้องมีการบอกกล่าวล่วงหน้าก็ต้องมีค่าชดเชยให้ในกรณีนี้ก็คือถ้าสมมติโอเคมีการบอกกล่าวล่วงหน้าและมีค่าชดเชยให้ถูกต้องเรียบร้อยเขาจะต้องรีบไปหางานใหม่ภายในสิบห้าวันแล้วก็ให้นายจ้างใหม่เนี่ยแจ้งเข้าใหม่ภายในสิบห้าวันทั้งหมดทั้งมวลสิ่งที่ต้องระวังที่สุดก็คือวีซ่าวีซ่าห้ามขาดถ้าใกล้จะขาดแล้วคุณก็ต้องรีบไปทำดำเนินการเรื่องวีซ่าก่อนแต่มันก็จะมีอีกกรณีนึงเหมือนกันที่แบบว่าโดนเลิกจ้างกระทันหันเลยค่าชดเชยก็ไม่ให้ด้วยทีนี้ก็ต้องมีการแบบร้องเรียนฟ้องร้องกันเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงงานต่างด้าวก็จะสามารถไปร้องเรียนได้อย่างแรกก็คือต้องไปกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานอันที่สองก็ต้องดูเรื่องวีซ่าอีกอยู่ดีอันนี้ต้องดูดีๆต่อให้เรามีข้อพิพาทกันอยู่ในเมืองไทยแต่วีซ่าคุณอยู่ไม่ได้คุณก็อยู่ไม่ได้ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ต้องไปขอที่ตมขออยู่ต่อแล้วสำคัญก็คือเราก็ต้องมีเอกสารสัญญาจ้างถ้าไม่มีเราอาจจะมีแบบสลิปเงินเดือนหรือ statement หรือเอกสารที่บอกว่าเลิกจ้างเราพอหลักฐานเราครบถ้วนเราก็เอาไปแจ้งกับสวัสดิการคุ้มครองแรงงานให้ไปช่วยเรียกร้องค่าชดเชยให้เรา
ถ้าในกรณีจ่ายผ่านเงินสดล่ะคะ
พนักงานคนนั้นน่ะก็ต้องมี work permit อยู่กับนายจ้างคนนี้มันมีการจ้างหรือว่ามีการทำงานกับนายจ้างนี้อยู่จริงหลักฐานอยู่จริงว่าโอเคทำงานอยู่ที่นี่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เลิกจ้างมันก็ต้องมีหลักฐานอยู่แล้วถ้าเลิกจ้างปากเปล่าถือว่าเป็นโมฆะได้หรือเปล่าก็คือคุณยังไม่เลิกจ้างงั้นคุณก็ต้องจ่ายค่าแรงไม่ทำเป็นสลิปเงินเดือนคุณก็ต้องโอนเงินให้เขามีความเป็นกลางแล้วหลักฐานต้องชัดเจน